ครั้งแรกกับการเปิดให้รับชม สองซีรีส์แนวแอ็กชันสุดเดือด ที่จะทำให้ผู้ชมต้องตะลึง
ฉันเป็นใคร ยมทูตเชียวนะ
ยมทูต
คนสมัยนี้มีแรงอาฆาตอยากให้คนนู้นคนนี้ตายอยู่เรื่อย
ฉันนี่แหละที่อยากให้นายตาย
พูดดีๆไม่ต้องชักปืนเลย
ฉันเป็นใคร ซีโร่
ซีโร่
ยิงแม่นไม่เคยพลาด พิวพิวผู้หญิงคนนี้มีสติเหนือกว่าคนอื่นเซนส์ของฉันบอกว่าเขาเป็นนักฆ่าหญิง
นักฆ่าเหรอถ่ายหนังเหรอคะ
คนทำความสะอาด
ที่คุณให้ฉันเป็นผู้ช่วยแค่พูดเล่นเหรอว่าแล้วต้องหลอกกันแน่ๆเลย
อย่าเป็นผู้ช่วยเลยเป็นแฟนฉันเถอะ
ผู้ช่วยสาวสวย
ถ้ามีน้ำใจอย่าอยู่ในวงการนี้เลย
ในวงการนักฆ่าทุกคนต้องทำตามกฎที่โอเวอร์เบกตั้งเอาไว้ ถ้าหากไม่ฟังก็ถอนตัวไปซะอยากตายใช่ไหมฉันจะสงเคราะห์ให้เอง
เรียบง่ายปกปิดความบ้าในเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียงมีอาชีพที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืด
ซีโร่นักฆ่าเต็งหนึ่ง Death by Zero
零破綻兇案。
槍手嘅目標好明顯係針對飛虎隊。
佢哋全部都係我殺嘅。
零線索破案。
死者身中四槍，不過現場揾唔到兇器。
我覺得佢哋呢單嘢只不過係第一部曲，跟住落嚟嘅先係戲肉。
顛覆邏輯常規，破解真相，唯有逆向思維。
既然我刮唔到佢出嚟，我就引佢哋游埋嚟。
พลิกเกมล่าอาชญากร รับชมฟรีที่นี่ที่เดียว TVB Thai Action สายบู๊ตัวจริงห้ามพลาด